มาดูวิธีการในการตำหนิหรือวิจารณ์ ลูกน้องนะครับในการทำงาน ก็ ในการวิจารณ์จะโยงถึงความภูมิใจในตัวเอง หรือศักดิ์ศรี ก็คือภาพลักษณ์ของคนคนนั้น เมื่อเราจะไปวิจารณ์นะครับ ก็เหมือนการถูกคุกคาม นะครับ ซึ่งเขาจะไม่ยอมรับคำวิจารณ์ของเรา ซึ่งในการวิจารณ์มันก็จะมีวิธีที่ถูกและวิธีที่ผิด เรามาดูวิธี การวิจารณ์แบบที่1ก็คือการวิจารณ์แบบอ้อมๆนะครับ ซึ่ง เราอาจจะมีการชมก็ช่วยได้นะครับ ในการวิจารณ์ชมก่อน มาดูตัวอย่างนะครับ ขั้นตอนที่1นะครับ เราบอกชอบที่เขาเป็นนะครับ อย่างเช่นการทำงานของเขานะดีมาก มีการดูแลลูกค้าอย่างดี เอาใจใส่ในการทำงาน พอเราชมเขาแล้วนะครับ เราก็จะไปสู่ขั้นตอนการเปลี่ยนใจ ก็คือเมื่อเราชมเสร็จ เราก็บอกว่า ใช่สิ พอดีเราไปเจอ ข้อมูลแบบนี้แบบนี้มา อยากให้คุณเนี่ยลองทำแบบนี้ดีไหม อันนี้ก็คือการเปลี่ยนใจ อยากให้เขา ทำในสิ่งที่เราต้องการ การวิจารณ์แบบอ้อมๆนะครับ ก็คือ 1 เราก็ชมเขาก่อน เสร็จแล้วเราลอง พูดในสิ่งที่เราต้องการให้เขาเปลี่ยน โดย ชี้ว่าเราไปเจอมา หรือไปเห็นมา หรือไปประสบมา แล้วก็อยากให้เขาลองไปปรับใช้ดู นะครับ อันนี้ก็คือวิธีการวิจารณ์แบบอ้อมๆ ต่อไปนะครับ มาดูวิธีการวิจารณ์แบบตรงไปตรงมา ก็จะมีวิธีการในการวิจารณ์แบบตรงไปตรงมาเนี่ย ประกอบด้วยหลายวิธีเลยนะครับ 1นะครับ ก็ให้เราวิจารณ์ในตัวเขา เพราะเราเจตนาดีหรือใส่ใจตัวเขาจริงๆนะครับ หวังดีกับเขา เราถึงแนะนำให้เขาปฏิบัติอย่างนั้นอย่างนี้ตามที่เราต้องการ นะครับ 2 เราวิจารณ์นะครับ ให้วิจารณ์ในที่ลับ ไม่ใช่วิจารณ์ให้คนอื่นได้ยินนะครับ หรือในที่ประชุมเนี่ย เขามีพฤติกรรมที่ไม่ดีเราก็ไม่ตำหนิในตรงนั้นนะครับ ให้มาตำหนิภายหลังเอา 3 นะครับ ให้เน้นย้ำถึงข้อดี แล้วก็ปูทางว่าเราจะวิจารณ์ยังไงนะครับ แล้วก็ชมเขาว่าเขาเป็นคนทำงานเก่งนะครับ เราก็แค่พูดว่าเมื่อเขาทำงานเก่งเนาะ เราก็ผมแค่สงสัยว่า อันนี้ก็เป็นคำเริ่มไปสู่คำวิจารณ์ได้นะครับ 4 นะครับ ให้เราวิจารณ์ไปที่การกระทำไม่ใช่ตัวบุคคลนะครับ อย่างเช่น การทำแบบนี้มันทำให้อย่างนี้อย่างนี้อย่างนี้เกิดขึ้นกับ บริษัทหรือองค์กรของเรานะ แต่ไม่ใช่เราไปพูดว่าคุณทำแบบนี้ มันส่งผลต่อการทำงานหรือ ผลงานของบริษัทเรานะ อย่างนี้ก็แสดงถึงการพูดถึงตัวบุคคลนะครับ ดังนั้นให้เราพูดถึงการกระทำมากกว่า 5. เราอาจจะมีคำเปยว่า คุณคงไม่ได้ตั้งใจทำหรอก อารมณ์แบบการที่เขาทำผิดเนี่ย เขาไม่ได้ตั้งใจ เขาแค่เผลอทำผิดพลาดหรือ ไม่ได้ตั้งใจที่จะทำผิดนะครับ 6. ให้เราแสดงความรับผิดชอบร่วมด้วยนะครับ อย่างเช่น ผมผิดเองที่อาจจะไม่ได้ชี้แจงการปฏิบัติหรือการดำเนินงานอย่างชัดเจนให้กับคุณ ทำให้คุณได้ทำในสิ่งที่มันไม่ได้ถูกต้อง อะไรประมาณนี้นะครับ 7 นะครับ ให้เสนอทางออก ถ้าเราไม่มีคำตอบให้กับปัญหาที่เกิดขึ้นนะครับ เราก็อย่ายกปัญหานั้นขึ้นมาพูดตั้งแต่แรก เพราะมันจะไม่เกิดประโยชน์อะไรเลยนะครับ ถ้าเราเนี่ยไปคิดว่าต่อให้เราพูดอะไรก็ตามนะครับ เขาก็ไม่ทำตามนะ มันก็ไม่ได้มีประโยชน์ที่จะพูดถึงมัน 8 แสดงให้เขาเห็นว่าปัญหาที่เขาทำเกิดขึ้นเนี่ย ไม่ใช่แค่เขาที่ทำผิดพลาดคนเดียวนะครับ เป็นเรื่องปกติที่หลายๆคนก็ทำผิดพลาด ดังนั้นเราควรแนะนำเขาต่อนะครับ อันนี้ก็คือคำเปยขึ้นมานะครับ ก็ประมาณว่า ไม่ใช่คุณคนเดียวหรอกที่ทำแล้วเกิดปัญหา หลายๆคนก็ทำแล้วเกิดปัญหาเหมือนกันเป็นเรื่องธรรมดา อย่างนี้นะครับ เป็นต้น 9 นะครับ ในการวิจารณ์ให้วิจารณ์อย่างสุภาพนะครับ ใช้คำพูดที่ดีนะครับ ผู้ฟังหรือ คนที่โดนวิจารณ์ก็จะยอมรับเราได้ง่ายขึ้นนะครับ อ่อนโยนกับ ผู้ถูกวิจารณ์นะครับ อย่าใช้อำนาจหรือใช้คำที่ไม่ดีนะครับ 10 ให้วิจารณ์ภายหลัง เหตุการณ์ที่เกิดขึ้น ไม่ใช่เขาทำผิดในขณะนั้นเราก็พูดหรือว่าหรือวิจารณ์เขาต่อหน้าตรงนั้นในสถานที่ที่ กำลังทำงานอยู่หรือคนอื่นกำลังดูอยู่นะครับ อันนี้จะไม่เหมาะเท่าไหร่นะครับในการวิจารณ์ ในบางครั้งเราอาจจะมีคำคำหนึ่งที่ช่วยในการวิจารณ์ก็ได้อย่างเช่น คืนนี้คุณดื่มเหล้ามาใช่ไหม เราลองเปลี่ยนเป็นดูเหมือนคืนนี้คุณดื่มเหล้ามาใช่ไหม นะครับ แล้วก็ คุณเป็นคนทำใบเสร็จ ใช่ไหมนะครับ ลองเปลี่ยนเป็นดูเหมือนว่าคุณเป็นคนทำใบเสร็จใช่ไหม นะครับคำที่เราถามอาจจะดูซอฟต์ลงแค่เราเติมคำว่าดูเหมือน นี่ก็เป็นวิธีการวิจารณ์นะครับ ที่เราสามารถนำไปใช้ในงานของเราได้ในการวิจารณ์ลูกน้องหรือเพื่อนร่วมงาน ลองไปฝึก แล้วก็ลองใช้วิธีทั้งวิธีอ้อมๆหรือวิธีโดยตรงนะครับ อันนี้ก็จะสามารถให้เราพัฒนางานของเราได้